ยส่งไม่ถูกเลย
คือแบบว่า เจอฉากนี้นี่คือลูกก็บอกว่าเฮ้ยต้องเปิดนะวันนี้เนี่ย
โอ้ยส่งไม่ถูกเลย
ก็เนี่ยแหละเป็นฉากที่พี่นิวของเรานะคะ ใส่ผ้าขาวม้าแล้วก็โชว์ซิกแพคขาวๆนั่นเองนะคะ ก็ โอ้ยโอ้ยพี่คะจะมาเปิดอะไรตรงนี้โอ้ตายตายตายแล้วหนูก็ต้องปิดตาส่งผลแล้ว
แหม
สำหรับใครที่คิดถึงหนุ่มคนนี้นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วหนุ่มนิวเนี่ยต้องถือว่าปีนี้เป็นปีที่ฮอตของเขามากเลยนะคือ
ใช่เพราะจริงๆละครของเขาติดต่อตลอดนะ
ใช่ เป็นพระเอกที่แบบว่าขึ้นลำบนตัวแบบ top ๆแล้วนะ
ใช่นี่ขนาดแบบบางเรื่องนี่ไปถ่ายอยู่ในปงในป่านะทำไมยังขาวขนาดนี้เลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะฉากนี้เป็นฉากโกนผมหรือเปล่าคะ
จะบวชใช่ไหม ใช่ไหมจะบวชโอ้ย
ใช่ใช่โอ้ เราไม่เสียวอะไรหรอกมัดผ้าขาวม้าให้แน่นนะคะพี่นิว
ไม่ทำกางเกงข้างในหรือเปล่าลูกโก
น่าจะมีด้วยแหละแล้วคือ นักข่าวสาวสวยเราจะทำใจได้เหรอถ้าไปเจอข่าวโอ๊ตอย่างนี้อ่ะ
ทำใจไม่ได้พูดตรงๆนะคะ
ไม่ใช่เดี๋ยวไปดูนักข่าวสาวสวยของเรานะว่าจะใส่ตาปลื้มปิ่มไหม
นะขอดูหน่อยอ่ะเดี๋ยวดูสัมภาษณ์พี่นิวดูก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นิวสวัสดีค่ะพูดถึงฉากวันนี้นิดนึงค่ะเรื่องเสือสั่งฟ้าสองว่าเป็นฉากอะไรยังไงบ้างวันนี้
ครับผม ครับ วันนี้เป็นฉากที่ ตัวกล้านะครับกำลังจะมาบวชให้คุณแม่ครับในเรื่องนะฮะแต่ว่ากำลังจะปลงผมและกำลังจะเข้าพิธีบวชเป็นนาคแล้วก็เข้าโบสถ์แล้วแต่ว่ามันเอิญมันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นซะก่อนก็เลยยังไม่ทันได้บวชครับ
ค่ะ ค่ะในเรื่องรับบทเป็นพระเอกเลยใช่ไหมคะแล้วว่าเห็นบอกว่าได้ร่วมกับพี่ทรายกับพี่เคลลี่เป็นไงบ้าง
ครับ ก็ คือพี่เคลลี่ก็เคยร่วมงานมาแล้วนะฮะก็สนิทกันครับพี่ชายก็เรื่องนี้เรื่องแรกครับแต่ว่าก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าพี่ชายก็เก่งอยู่แล้วแล้วก็น่ารักมากครับก็สนิทกันค่อนข้างเร็วด้วยครับ
มาแล้ว ค่ะแล้วเรื่องนี้มีความยากไหมคะสำหรับตัวพี่นิวเองเพราะว่ามี
ครับ
บูก็เยอะดราม่าก็มีอะไรนู่นนี่นั่นก็มีไปมากมายเลยยาก
ถามว่ายากไหมก็ค่อนข้างยากเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นพีเรียดนิดๆในยุคประมาณยุค70ยุคคุณพ่อคุณแม่เราอะครับซึ่งภาษาการพูดเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนสมัยเราแล้วมันก็จะมีบางคำที่สมัยนั้นเขาไม่ใช้กันอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องปรับพอสมควรนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องการบู๊อะไรเงี้ยครับก็เคยผ่านประสบการณ์เรื่องละครบู๊มาบ้างแล้วก็ใช้เวลาปรับตัวนิดหน่อยครับ
ค่ะแล้วจากภาคที่หนึ่งกับภาคที่สองพี่ว่ามีความต่างกันไหมสำหรับตัวละครที่เล่นมาค่ะ
ครับ สำหรับภาคนี้นะฮะมันจะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาเยอะนะฮะแล้วก็มีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นต่างจากภาคที่แล้วซึ่งอันนี้มันเป็นอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็จะมีหน้าที่ถ่ายทอดในเรื่องของ คนเราเนี่ยไม่ใช่ว่าชาติกำเนิดเราเป็นอะไรมาแล้วเราจะต้องเป็นอย่างนั้นคือหมายถึงว่าเราสามารถเลือกชะตาชีวิตของตัวเราเองว่าเราจะเป็นคนดีได้หรือจะเป็นคนเลวได้ด้วยตัวของเราเองไม่เกี่ยวกับชาติกำเนิดเลยครับ
ค่ะเห็นเรื่องนี้มีเกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์ด้วยเห็นว่าพี่ก็แบบว่าทั้งมวยด้วยแล้วก็ไสยศาสตร์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ ของผมนี่จะคือในเรื่องเนี่ยจะเป็นตัวแทนของ วัยรุ่นคนรุ่นใหม่ครับซึ่งไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ไม่พึ่งไสยศาสตร์อะไรเงี้ยครับก็จะคอยคุณปู่ก็คื พี่เคลลี่แล้วก็พ่อก็คือน้องออฟเนี่ยฮะก็จะคอยสอนวิชาให้ของดีมาคอยคุ้มกันเราก็จะแบบไม่ค่อยใช้ไม่เอาไม่อยากอะไรพึ่งของพวกนี้จะใช้ความสามารถของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ครับก็เลยไม่ค่อยมีวิชาอะไรติดตัวเท่าไหร่นะ
ค่ะเมื่อกี้เห็นฉากที่ผ่านมาหนูยืนดูอยู่เห็นแบบว่าถอดมีฉากถอดเสื้อกันแล้วแบบว่าดูหุ่น
ครับ ใช่
firm ขึ้นกลับมาคราวนี้มีอะไรยังไงเคล็ดลับ
ก็ออกกำลังอะครับคือ มันขึ้นอยู่กับว่า character ของแต่ละเรื่องนะอย่างเรื่องที่แล้วเนี่ยเราก็เป็นคุณชายเราก็ไม่ต้อง firm มากเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอเรื่องนี้เนี่ยพอเป็นละครบู๊เนี่ยแล้วในเรื่องเนี่ยผมจะต้องเป็นนักกีฬาด้วยเป็นนักมวยด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องค่อนข้าง
ต้อง firm
ใช่ก็ต้องตาม character ของแต่ละเรื่องอะไรเงี้ยครับ
น้องนางเอกสองคนเมื่อครั้งที่แล้วที่หนูไปสัมภาษณ์เขาบอกว่าแม่พี่กินนมถั่วเหลือง
ครับผม
<laughs> พี่เลยขาวขนาดนี้พี่จะมีอะไร ตอบกลับน้องเขาบ้างน้องเขาบอกว่าพี่กินตั้งแต่เล็กๆเลย
ก็คุณแม่ครับคุณแม่เขาค่อนข้างดูแลตัวเองดีตอนที่ท้องผมอยู่อะไรเงี้ยครับกินผลไม้กินฟักทองกินธัญพืชอะไรพวกเนี้ยครับก็เลยแบบเราก็เลยโชคดีที่แบบ
ค่ะ
โตมาแล้วผิวพรรณดีอะไรเงี้ยครับซึ่งก็เป็นความดีความชอบของคุณแม่ล้วนๆเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ค่ะแล้วโดยส่วนตัวตอนนี้ก็คือเหมือนว่า
ครับผม
เวลาพักผ่อนน้อยลงเพราะว่าละครก็เร่งที่จะถ่ายมี
ครับ
เคล็ดลับอะไรบ้างตอนนี้เพราะว่าเห็นแบบว่าเร่งมากเลยละคร
ก็ถ้าเวลาเราน้อยเราก็ต้องมีตัวช่วยมีอาหารเสริมมี วิตามินมีครีมบำรุงครีมกันแดดอะไรที่มันเพิ่มเป็นพิเศษขึ้นมาอะไรเงี้ยครับก็แค่นั้นเองเท่านั้นก็ดูแลทั่วๆไปนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบ3มื้อ5หมู่อะไรเงี้ยครับแค่นั้นเองครับ
ค่ะ กลับมาที่เรื่องละครอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เรื่องเสือสั่งฟ้าตอนนี้สำหรับโดยตัวพี่นิวเองตอนนี้คาดว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วในการเข้าฉากเพราะถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับศพ
ก็ตอนนี้ก็ 90% แล้วครับ
ก็10%แล้ว
90% ที่ยังเหลืออยู่
<laughs>
ก็ถ่ายไปคืออย่างที่เห็นเนี่ยครับคือแต่ละฉากเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาในการถ่ายเพราะว่าทางผู้กำกับก็ดีทางทีมงานก็ดีเขาค่อนข้างละเมียดละไมในการทำแล้วก็คือค่อนข้างละเอียดครับพิถีพิถันแต่ละฉากที่ออกมาเนี่ยคือดูแล้วดูอีกแล้วก็เลือก อันที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็เลยค่อนข้างใช้เวลานานในการถ่ายแต่ละฉาก
แล้วคุณผู้ชมทางบ้านจะได้ดูผลงานเรื่องเสือสั่งฟ้า2เมื่อไหร่อะไรยังไง
สำหรับเสือสั่งฟ้า2เนี่ยนะครับน่าจะเป็นละครของปีหน้าอาจจะเป็นช่วงต้นปีอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ค่ะ
ต้องใช้เวลาในการทำเพราะว่าไหนจะมีฉากบู๊อีกไหนจะ CG มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับก็เลยใช้เวลานานหน่อย
ค่ะฝากผลงานให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึง
ครับก็ฝากละครแล้วกันนะครับสำหรับเสือสั่งฟ้าภาค2นะฮะก็ พวกเราทุกคนก็ตั้งใจนะฮะแล้วก็ เหนื่อยในการทำงานนะครับแต่ว่า เราจะมีกำลังใจได้นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมนะครับติดตามชมผลงานแล้วก็ชื่นชอบในงานที่เราทำนะครับเราก็จะมีพลังแล้วก็กำลังใจในการทำงานต่อๆไปนะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาเล่นกี่โมง